สวัสดีจ้าอยู่กับครัวE-ning อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพาเข้าครัวจะมาทำ หมูกรอบยืนกินกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำหมูกรอบยืนกินกันนะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เราก็เตรียมหมูสามชั้นนะคะ ที่ล้างสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปต้มก่อน สี่สิบ นาทีค่ะ เราก็หาภาชนะนะคะ มาต้มจะเป็นหม้อเป็นกระทะอะไรก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไป ต้องหาอะไรรองข้างล่างด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้หมูเนี่ยติดกระทะ แล้วเราก็จะเทน้ำลงไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ แค่แบบว่าให้น้ำมัน ท่วมหมูนิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะ ต้มไว้ สี่สิบ นาทีนะคะ และเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ช่วงที่ต้มหมูสามชั้นเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันเลยดีกว่าค่ะ จะได้ไม่เสียเวลา ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลอ้อยนะคะ หนึ่งตะบวย น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อีกหนึ่งตะบวย แล้วก็น้ำปลาอย่างดีนะคะ ใส่เท่ากับน้ำตาลเลย น้ำตาลใส่ไปสองตะบวย แล้วก็ใส่น้ำปลาไปสองตะบวย <coughs> น้ำมะขามเปียกนะคะ ก็ใส่ไปแค่หนึ่งตะบวยเท่านั้นนะคะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ เราจะเคี่ยวน้ำตาลกับน้ำปลา แล้วก็น้ำมะขามเปียกเนี่ยให้เข้ากัน พอน้ำปลา น้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำตาลเนี่ย มันเคี่ยวกันดีแล้ว น้ำตาลละลายหมดแล้ว มันเข้ากันดีแล้วนะคะ มันก็จะเปลี่ยนสี สีเข้มขึ้น แล้วก็จะเหนียวขึ้น ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียม เปิดไฟอ่อนที่สุดนะคะ เราจะนำกระเทียมเนี่ยลงไปเจียวในน้ำมันค่ะ จะใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใช้กระทะใบเดิมนะคะ ในการคั่วพริกค่ะ แล้วเราก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนพริกหอมเลยค่ะ แบบนี้นะคะ พอพริกของเราเริ่มมีผิวหนังที่เต่งตึง มันจะพองๆขึ้น แล้วก็สีเปลี่ยนขึ้นนะคะ แล้วก็มีความหอมด้วย ก็พอค่ะ แล้วเราก็จะเอาพริกนะคะ ที่เราคั่วเนี่ยใส่ครกตำ ตำพอให้แตกพอนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียด แบบนี้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ให้ยังแบบยังเป็นเม็ดๆอยู่บ้างนะคะ ไม่ต้องให้มันละเอียดมาก แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ ใส่กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะ ลงไปก่อน ตามด้วยพริกที่เราคั่วนะคะ คราวนี้หนิงจะขอเพิ่มความแซ่บไปอีก จะใส่พริกสดลงไปด้วยนะคะ ตามด้วยผักชีโรยหน้าเลยค่ะ ทุกคน คืออันนี้เราก็ได้หมูสามชั้นที่หนังนิ่มแล้วนะคะ สี่สิบนาที ถ้าใครลืมจับเวลา เราก็สามารถเช็คได้ตลอดเวลาเลยนะ เอาส้อมจิ้มดู ถ้ามันทิ่มเข้าไปง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็คือได้แล้วนะคะ อันนี้จะเห็นว่าหนังหมูของเรานิ่มมากเลย ส้อมจิ้มเข้าไปง่ายมากเลยนะคะ เราจะใช้ส้อมจิ้มให้ทั่วเลยนะคะ เหมือนทำหมูกรอบปกติทั่วไปเลยค่ะ พอเราจิ้มทั่วแล้วมันหมูก็จะไหลออกมาอีกนะคะ น้ำมันหมูก็จะไหลออกมาอีกนะคะ นี่นะคะ เฉือนหนังหมู ชิ้นประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ โรยเกลือนิดหน่อยนะคะ ไปที่หนังหมู แค่นี้ค่ะ แล้วก็จะนำหมูสามชั้นเข้าไปอบอีก สี่สิบ นาทีนะคะ อุณหภูมิเนี่ยเราจะอยู่ที่ สองร้อย อันนี้คือตั้งไว้แล้วอุณหภูมิ แล้วก็ สี่สิบ นาทีนะคะ เวลาจะอยู่ประมาณนี้นะคะ การอบหมูกรอบ เปิดไฟค่ะ เวลาเราเปิดไฟปุ่มแสงไฟ ปุ่มไฟทั้งสองปุ่มเนี่ยจะขึ้นนะคะ เราก็รออีก สี่สิบ นาทีค่ะ ครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ พอครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ หนังหมูของเราก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีความพองๆออกมานิด บางส่วนก็จะแข็งนะคะ อันนี้เราก็รอให้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกรอบนึงค่ะ หมูสามชั้นของเราเย็นลงนะคะ เราก็จะนำมาหั่น ชิ้นที่เราแบ่งไว้นะคะ เราก็จะหั่นหมูสามชั้นของเราเป็นชิ้นคำๆแบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะ หนังหมูก็จะหั่นยากหน่อย เราก็กระแทกลงไปเลยนะคะ จะเสียบไม้แบบนี้นะคะ เสียบตรงในส่วนที่เป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ เราก็จะนำไปทอดนะคะ ก็จะมีกระเด็นบ้างนะคะ จังหวะนี้นะ ใช้น้ำมันไฟร้อนจัดนะคะ พอไฟร้อนจัดแล้วเราก็เบาน้ำมันลง เบาไฟลงนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะคราวนี้พอเราทอดไปเราก็สังเกตนะคะว่าหนังหมูเนี่ยเริ่มฟูขึ้นมา แต่ว่าอันเนี้ยยังฟูไม่สุดนะ เดี๋ยวเราจะตักหมูขึ้นนะคะ แล้วทอดอีกรอบหนึ่งช่วงที่เรารอให้หมูเย็นเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ให้น้ำมันเนี่ยร้อนจัดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงหมูอีกรอบหนึ่ง พอน้ำมันร้อนจัดเนี่ยน้ำมันจะนิ่งนะคะ แล้วก็จะมีควันขึ้น คราวนี้ทอดรอบสอง เราจะใช้แค่หนังลงอย่างเดียวก่อนนะคะทุกคน แบบนี้ถือว่าได้แล้วนะคะ หมูกรอบของเรานะคะ หนังหมูฟูมากเลยนะคะ กรอบน่ากินมากๆเลย ที่เราเอาส่วนหนังลงอย่างเดียวก็เพราะว่าเพื่อที่จะให้เฉพาะตัวหนังหมูเนี่ยกรอบ ส่วนตัวเนื้อ เราก็ไม่อยากให้มันแข็งมากนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่กากหมู เราก็ต้องการให้ส่วนเนื้อเนี่ยยังนิ่มอยู่นะคะ ก็ทำเหมือนหมูกรอบเลยค่ะ แต่ว่าเวลาเราทำหมูกรอบเราอ่ะจะทำแผ่นใหญ่กว่านี้ นะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน หมูกรอบยืนกิน คราวนี้นะคะ ได้เวลาที่เราจะมาพิสูจน์ความอร่อยกันแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชุ่มฉ่ำนะคะ ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำจิ้มนะคะ เอาแล้วนะ ทุกคนโปรดอยู่ในความเงียบ อันนี้หนังค่ะ อืม หมดแล้วนะคะ ถ้าใครอยากดูคลิปเก่านะคะ ที่ยังไม่เคยดูนะคะ เข้าไปดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้จ้า คลิปเก่านะคะ เข้าไปดูกันได้เลย และฝากติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบเลยนะคะ บ๊ายบาย พิว